ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นล้อ ที่เราหล่อมานะครับสำหรับรถ Stacker ปัญหาคือว่า อ่าเขา หล่อมาแล้วก็ไม่หลบ slope นะครับ ต้องทำการกลึงเพื่อที่ อ่าหลบ slope ไม่งั้นมันจะติดหมุนไม่ได้นะครับ เพราะโดยปกติ ล้อเนี่ย จะต้องมีการหลบ slope เพราะด้านในเนี่ยจะเป็น ชุดเหล็ก ไม่งั้นจะติด ล้อจะฝืดหมุนไม่ได้ โอเคครับ แต่ความสูงเนี่ย diameter ของล้อได้นะครับ แต่ทางร้านเขาไม่ได้หลบ slope มาให้นะครับ ก็เลยต้องไปกลึงหลบเองนะครับ โอเคครับเผื่อใครจะเจอปัญหาเปลี่ยนล้อก็ต้องอดูเรื่อง slope ตรงนี้นะครับ ว่า <coughs> พอไหมได้ขนาดไหม โอเคครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ การหล่อล้อคิวเทนสำหรับล้อสเต็กเกอร์